ผมจะนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะครับของเราอย่างเป็นทางการ ลำดับต่อไปนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายแพทย์ธวัชสุนทราจารย์ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับเภสัชกรสงกรานต์ผ้าโชคดีนะครับและท่านผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับท่านนายแพทย์นิพนธ์ชินานนท์เวชนะครับรวมถึงผู้แทนจากกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับและรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงนะครับน้องๆดาราศิลปินทุกท่านนะครับเพื่อเราจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันสำหรับพิธีเปิดของเราในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับ เอาละครับและณอันดับต่อไปนี้นะครับเป็นเวลาที่สำคัญยิ่งนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับและท่านผู้บริหารด้านหน้าเพื่อแสดงสัญลักษณ์การผลึกกำลังนะครับต่อต้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อไขประตูไปสู่นะครับ Thailand สี่จุดศูนย์ นั่นเองและตอนนี้นะครับผมขอนะครับอนุญาตนะครับให้ทุกท่านนะครับมาร่วมทำการนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ และถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วนะครับผมขอเริ่มนับจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาละครับและณขณะนี้นะครับท่านประธานของเรานะครับได้ไขกุญแจเปิดประตูสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและถือได้ว่าเป็นการเปิดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอาวุธสำคัญที่เราจะใช้ต่อสู้กับภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือการร่วมมือร่วมใจปกป้องเยาวชนรุ่นใหม่นะครับของเราให้ห่างไกลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทำการถ่ายภาพได้เลยนะครับ และอย่างที่บอกนะครับว่าในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ แล้วก็อย่าลืมนะครับในวันที่ สี่ กรกฎาคมของเรานะครับที่ศูนย์การค้า Central Festival Eastville นะครับเราจะมีการจัดงานอย่างเป็นทางการกับวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับและดังคำขวัญนะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเราได้ให้ไว้นะครับเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นก็คือครอบครัวเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลสุราพาชาติเจริญนั่นเองครับ และตอนนี้ขอเชิญนะครับสำหรับนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทำการเก็บภาพได้เลยนะครับ เอาละครับและในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับพี่ๆสื่อมวลชนก็อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสนะครับให้พี่ๆสื่อมวลชนนั้นได้สัมภาษณ์คณะผู้บริหารของเรานะครับบริเวณด้านหน้าห้องประชุมแห่งนี้นะครับและก็อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันนะครับกับวันกิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับณบริเวณลานโปรโมชั่น สอง ศูนย์การค้า Central Festival Eastville นะครับโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศจะเสด็จนะครับเป็นองค์ประธานในพิธีครับ และถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ต้องการติดตามรายละเอียดโครงการนะครับสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอนตี้แอลกอฮอล์ ดอท คอม นะครับ ตอนนี้เรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อมวลชนของเราเก็บภาพได้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่าในปีนี้นะครับสำหรับคำขวัญวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเราได้ให้ไว้นะครับนั่นก็คือห่างไกลสุราประชาเป็นสุขปลอดภัยและชาติไทยเจริญนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่ๆในวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับเรามีนัดกันสำหรับนะครับวันกิจกรรมนะครับวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บริเวณลานโปรโมชั่น สอง ศูนย์การค้า Central Festival Eastville นะครับซึ่งงานของเราจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคณะผู้บริหารรวมถึงตัวแทนนะครับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับศิลปินดาราของเรานะครับและในช่วงต่อไปนะครับเราจะเปิดโอกาสให้พี่ๆสื่อมวลชนของเรานะครับได้ทำการสัมภาษณ์คณะผู้บริหารของเรานะครับณบริเวณนะครับจุด backdrop แห่งนี้ตอนนี้ขอเรียนเชิญพี่ๆทุกคนสามารถสัมภาษณ์ท่านคณะผู้บริหารของเราได้เลยครับ
ช่องเจ็ดก่อนนะครับ ช่องเจ็ดก่อนครับ ช่องเจ็ดถ่ายกันเลยนะ ขอ ท่านขยับ
นะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งสอง
ค้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนนะครับผม
ขอกล้องนี้อีกนะคะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ สองสาม หนึ่งสองสาม
ได้ครับ เรียบร้อยครับต่อไป
พี่ตี ถือป้าย
ได้ครับ
ขอกล้องขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
ด้านหลังครับ
ขอยิ้มหวานจะต้อง
ด้านหลัง
<laughs>
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ต่อไป อาร์ เอส ครับ
พี่เดชมาด้านนี้ลูก พี่ตี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับ
ครับ
ขออนุญาตนะคะขอกล้องนี้นะคะ
ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับสามสอง ครับ
หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ
นะครับและในโอกาสในสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบพระคุณนะครับให้คณะผู้บริหารของเรานะครับรวมถึงนะครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับและอย่าลืมนะครับในวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับณบริเวณลานโปรโมชั่น สอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์นะครับซึ่งเราจะมีงานสำหรับกิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ไปร่วมงานตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับอย่าลืมนะครับวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับเราจะไม่พลาดกันกับวันกิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติสำหรับณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านครับ
ฝั่งฝั่งปีกเนี่ยถอยหลัง ซ้ายซ้ายสุดครับ งั้นงั้นฝั่งซ้ายขยับ ซ้ายขึ้นเก้าครับ
ถ่ายเดียวไม่ได้ถ่าย เราอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะ หนึ่งสองสาม
วิดีโอครับ หน้าก็หมุนแล้ว
ค่ะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะครับชุดเดียวมองกล้องครับหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกภาพนะคะเดี๋ยวขอเสาถอยนิดนึงค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ กล้องนี้นะคะ
เปลี่ยนได้
เรียบร้อยป่ะคะ
ไม่เรียบร้อย
เอาขอโทษค่ะ เอาไหนไปก่อนนะ
ยังไม่เรียบร้อย
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับผม ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ สัมภาษณ์นะคะ สำรวม
เอาใครพูดก่อน เนี่ยสายตาเราเนี่ย เรื่องงานก่อนได้เปิดไหมรู้จัก
เปิดไหมผมหน่อย
ได้
หมดปะคะ เอียงป่ะ
เบี้ยวๆเลยครับ
ได้ยังครับ อ่ะพี่ยังนำ พี่คนกลางพี่ยังนำ
ร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้พวกเรานะครับก็เป็นตัวแทนนะครับมาร่วมงานแถลงข่าวนะฮะรณรงค์กิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ซึ่งปีนี้นะครับจะตรงกับวันเข้าพรรษา ซึ่งคือวันที่ เก้า กรกฎาคมนั่นเองนะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับ การดื่มสุราก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับ มีแต่ผลเสียนะครับทั้งแก่ร่างกายด้วยนะฮะดื่มแล้วสุขภาพก็ย่ำแย่นะครับรวมถึงการเงินด้วยนะครับเพราะก็ต้องเสียเงินไปดื่มนะครับ ก็อยากให้ทุกคนปีนี้ถ้าลดละเลิกได้ก็จะเป็นการดีมากเลยครับ
ก็พวกเราผู้หญิงละกันค่ะพูดถึงฝั่งผู้หญิงบ้างก็เป็นตัวแทนแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆเปอร์เซ็นต์การดื่มของผู้หญิงเนี่ยมันมากขึ้นที่เราฟังมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนๆตอนนี้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะยังไงก็ฝากถึงเยาวชนนะคะรุ่นใหม่เป็นผู้หญิงว่ามันไม่ได้เท่มันไม่ได้เจ๋งเลยที่เราดื่มเหล้ายังไงก็ถ้าเราอยากจะเลิกนะคะก็เริ่มต้นที่วันเข้าพรรษาได้ค่ะ
ตีมีเสริมไหม
พี่ตี๋มีอะไรจะเสริมไหมคะ
เอ่อ มันทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมันมีแต่โทษนะครับเสียเงินเสียสุขภาพนะครับที่น้องได้บอกไปนะครับก็ เอ่อถือโอกาสนี้แล้วกันนะครับในวันเข้าพรรษานะครับใครที่เอ่อเคยดื่มเหล้ามาก่อนนะครับก็ถือโอกาสงดซะนะครับ เอาเป็นวันเข้าพรรษาถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเลิกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเรามันดีขึ้นนะครับมีชีวิต ที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีสังคมครอบครัวที่ดีขึ้นมีความสุขขึ้นนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลิกขาดไปเลยก็ดี นะครับแล้วแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราเลิกสุราได้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็ ถ้าเราทั้งประเทศเลิกได้นะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์การเกิดอุบัติเหตุก็ลดน้อยลงแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ถือโอกาสทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา
สิงโตเองเป็นเยาวชนฝากถึงเยาวชน
ก็ในฐานะที่สิงห์ ไม่แน่ใจว่าเด็กสุดในนี้หรือเปล่านะครับ ก็ สิงห์เข้าใจ เด็กสุดใช่ไหมครับ สิงห์เข้าใจครับว่า วัยรุ่นค่อนข้างที่จะเฮไหนเฮนั่นตามเพื่อนนะครับ ก็ จริงๆอยากจะบอกจะอยากจะฝากไว้ว่า การเข้าสังคมกับเพื่อนไม่จำเป็นต้องใช้เหล้าเป็นตัวเชื่อมนะครับผม แล้วก็ สังคมที่ใช้เหล้าเป็นตัวเชื่อมไม่ไม่ได้ดีเสมอไป เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเลิกได้ละได้ก็ ขอให้เลิกครับ เริ่มต้นจาก เข้าพรรษานี้วันแรกก็ก็ก็ได้ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวขอพี่เดี๋ยว สัม อ่าได้ หรือพี่มิวจะเอา
เดี๋ยวของตีรอแป๊บนึงนะคะ พี่สาวพี่สาว
เดินหน้าหน่อย
ถามก่อนอันนี้เอาได้ไหมอ่ะ อันเนี้ย สัมสัมภาษณ์เดี่ยวตีก็ตั้งกล้องรอข้างนอกได้เลยนะคะ ถ้าเดี่ยวตีนะ ถ้าสัมภาษณ์รอก่อนได้
สามีเลย
มีเวลากินข้าวก็โอเค
ได้ได้ ข้างนอกตีข้างนอกนะคะทุกคน อ่ะได้เจ๊แล้วปะเนี่ย
วันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับก็วันนี้เราสองคนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของมาเลเซียนะครับรู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นตัวแทนในวันงดดื่มสุราแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ครับซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาด้วย
ก็รู้สึกว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่คนรู้กันมาตั้งแต่เด็กเราก็เราก็ได้ยินมาอยู่แล้วว่าสุรามันมีโทษยังไงนะคะเพียงแต่ทุกคนยังงดไม่ได้แค่นั้นเองถ้ายังไงนะคะอยากจะให้ลองวันที่ยาวเนี่ยลองดูว่าเราทำได้แค่ไหนจริงๆบางคนอาจจะไม่ได้ยาวสามเดือนแต่ก็ลองดูเท่าที่ไหวค่ะแล้วก็อย่างที่บอกผู้หญิงเนี่ย มันเปอร์เซ็นต์การดื่มมันเพิ่มมากขึ้นเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอยากจะฝากถึงน้องๆด้วยนะคะแล้วก็ผู้หญิงทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องดื่มแบบหนัก
ใช่ครับคือผมเข้าใจนะว่า บางทีคนไทยเราหลายคนชอบเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะครับไปเจอเพื่อนอยากที่จะสนุกสนานอะไรจริงๆแล้วผมคิดว่าเราสนุกสนานได้นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องดื่มสุรา เรา ดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำหวานอะไรก็ได้มันก็สนุกได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมันทำให้สุขภาพเราแข็งแรงด้วย ถ้าเราไม่ไม่ดื่ม แล้วก็ ถ้าเราไม่ไปดื่มเนี่ยมันก็ลดเปอร์เซ็นต์การเกิดอุบัติเหตุได้เยอะมาก ที่ผ่านมาเปอร์เซ็นต์การเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ยเกิดจากสุราสุราและอาหาร ก็ยังไงก็ลองงดได้งดขาดได้เลยก็ยิ่งยิ่งดีนะครับแล้วก็มาสนับสนุนเรื่องของการออกกำลังกาย
คือในสังคมไทยเรามองว่าเมาไม่ขับนะคะจริงๆแล้วการดื่มมันเกิดสาเหตุที่เมาไม่ขับคือเราเมาฉะนั้นถ้าเราตัดปัญหาไม่ดื่มสุราเหตุที่ไม่เกิดมันไม่ใช่แค่ภัยต่อตัวเองนะคะมันคือคนอื่นด้วยที่ไม่รู้อีโหน่อี
แล้วนะครับซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ทำอะไรได้ยากเลยนะครับเราเริ่มต้นได้จากตัวเราไม่ใช่จากบาปกรรมสุราเมรยมัชฌะปมา
คือเราไม่รู้ว่าเขา ต้องเจออะไรมาสุดท้ายเรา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 ก็เป็นพิษให้กับตัวเอง
ในแต่ละปียอดการดื่มสุรามัน
ทัฏฐานา นะครับผมเริ่มต้นวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะครับ
เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเด็กนักเรียน
ในวันเข้าพรรษานะครับและต่อยาวจนถึงนะครับผมเราถวายความอาลัยให้กับ
ไทรอยด์ด้วยคืออย่างนี้ผมว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง ค่านิยมร่วมส่วน นะแบบบางที คนใกล้ตัวบางทีเราเห็นเพื่อนเรา
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เราเห็นพี่น้องเราคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยเขาดื่มแล้วเออสักหน่อยสักหน่อยอะไรเงี้ยนะ
นะครับ นะครับก็ตุลาเป็นวันเข้าพรรษานะครับเราก็ต่อเนื่องยาวไปเลยทั้งเดือนตุลาเหมือนกันนะครับผมถือว่างดเหล้าเข้าพรรษาบวกกับทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็จริงๆแล้วอยากจะ ให้เป็นตัวตัวเอง มี ความตั้งมั่นที่จะงดแล้วเนี่ยก็พยายามกลับมาเชื่อเลยว่ามันมัน
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องงดเฉพาะวันเข้าพรรษาแต่ว่าเขามีสถิติที่ในเรื่องของการวิจัยไว้แล้วว่าตลอดสามเดือนที่เราได้งดนะครับเรามีเงินนะครับมีเงินหลายพันล้านมากครับที่อ่าที่เราลงไปเราจะจะได้มีเงินเหลือใช้ในการจุนเจือครอบครัวนะครับใช้ในการประกอบชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเริ่มต้นจากพื้นฐานของตัวเราเองครอบครัวแล้วก็
ดีต่อตัวเราเองสุขภาพเราด้วยแล้วก็คนรอบข้างเราด้วยเพราะว่า การดื่มสุรามันไม่ได้ ง่ายๆไม่ต้องไปไกล ไกลๆเราอะนะ ก็เห็นอยู่แล้วพอพอดื่มไปสักแก้วสองแก้วสามแก้วอาจจะจะเริ่มมาแล้ว feeling เริ่มมาเริ่ม เริ่มมันเริ่มเมาเริ่มบางทีไปมีเรื่องไปอะไรเงี้ยก็ ก็งดได้ก็ดีครับ ก็ ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าอะไรที่มันดีก็ทำอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำนะครับเพราะว่าอย่างอย่างเรา เราถ้าเราไม่ดื่มลองลองดูว่าเราจะ ตรงนี้อาจจะไปไปซื้อข้าวกินไป ไปเลี้ยงสาว นะไปเออไปพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรที่มันมันมีเยอะแยะแล้วก็ทำให้พ่อแม่เราไม่ต้องเป็นห่วงด้วย นะครับแล้วก็จะเจอสิ่งดีๆขึ้นเยอะแยะมากมายและสุดท้ายก็ถือว่าถือโอกาสนี้แล้วกันนะครับในวันเข้าพรรษาเก้ากรกฎาคมงดลองงดดูนะครับเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวแล้วก็ ทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา
ค่ะก็ฝากไว้แล้วกันมันเรื่องเนี้ยเอมว่ามันมันไม่มีทางชนะได้มันอยู่ที่ใจเลยยังไงก็ฝากทุกคนชนะใจตัวเองนะคะแล้วพวกเราที่เป็นตัวแทนเอมเองก็จะงดไปด้วยกันค่ะเริ่มต้นวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อินเสิร์ตยังคะ หนูตั้งกล้องรอพี่เลยเดี๋ยวพี่พาหนูเปลี่ยนเสื้อไปรอข้างหลังเลย สู้ๆนะคะ สู้ๆเรียบร้อยป่ะคะ สู้ๆ ไปเปลี่ยนเสื้อ หนูได้ข่าวไปยังพี่ยังได้ข่าวหนูไปยังได้แล้วนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว
ก็
กี่โมง โอ้โหหัวหน้ามาป่าอย่างนี้ทำไงอ่ะ เมื่อกี้แย่งมาหัวหน้ามาขอถ่ายน้องตีหน่อยแล้วยังไงเนี่ย ใช้ความเป็นหัวหน้า
โอ้โห
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
โอ้โห
สวัสดีนะคะ
เอ็มเอ็มมาเนี่ย
โอ้ไม่ใช่โอ ดูดิ
เข้าเข้าเข้า
มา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 พวกเราเฮ้ย balance
เอามาฝั่งนี้ด้วยครับ
ใครใครสวยอยู่หน้านะ
เฮ้ยพี่อาร์พี่อาร์ถ่ายดิ
อยู่หน้าได้อยู่หน้าได้ มาสองแถวก็ได้ครับสองแถวก็ได้
เดินนะคะก็ก้มอยู่หน้า
พี่พี่
เขาไม่ดี
แต่มันจะเป็นครึ่งตัว
ถ้าถ้าหนูมีโอกาสได้โพสพวกพี่จะจับนะให้
ให้
อย่าบังดิ
ขอสายย่อสายย่อ
เสื้อ
เสื้อเสื้อไม่เหมือนกันค่ะ
พี่พี่ผู้ชายจะมาอยู่ฝั่งนี้สลับ
กด
ปิดซ้าย
มึงอย่าไปโพสมาเลย
ตรงนี้นะ
ย่อเหรอครับ
ไม่ต้องย่อครับ
มันจะย่อย่อ
จะย่ออีกเลยอ่ะ
หันตัวเข้าหาเพื่อน มือถือครับ
มี mini heart ด้วย
ไม่อันนี้คือ
ครับ
ลึงเลยขบี้ค่ะขยี้
สองครับไปหนึ่ง หน้าข้างหน้า mini heart ไม่ได้
ขยี้ขยี้
ขยี้ขยี้หัวใจหัวใจหัวใจโอเคโอเคโอเค
แล้วพี่ด้วย
โอเคโอเค
โอเคนะโอเค
นะโอเค
สอง ขอมือลงธรรมดาธรรมดา
พี่โหน่งพี่โหน่ง
พี่โหน่งไปเข้าเร็ว เอาพี่โหน่งไปก่อน
เจ๊อีกช่องนึงค่ะ
พร้อมครับหนึ่งสองไปจ้ะหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
โอ้โห
ตีเดียวนะ
ติด
พี่ตี พี่ตีไปเปลี่ยนเสื้อลูก
เอา
ก็ไม่เอาเราแล้วเอาออกมา
ได้เสร็จแล้วพี่เข้าไปห้องกัน
น้ำพี่กินราคาไม่อร่อย แจกเสื้อเลย
พี่ตีมาเปลี่ยนเสื้อลูกเร็ว
ทักกี้ทักกี้